สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับสำหรับบทนี้ก็จะเป็นวิธีการ edit หรือว่าการแก้ไขข้อมูล ผู้ดูแลระบบนะครับ หรือว่า admin นั่นเองนะครับ เผื่อบางทีเขาอาจจะต้องการเปลี่ยน username ใหม่ หรือว่าต้องการเปลี่ยน password ใหม่นะครับ เขาก็ต้องใช้ผ่านการ edit นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าไปแก้ในฐานข้อมูลนะครับ โอเค เราก็ไปที่ admin นะครับ เราจะสร้างฟอร์ม edit ก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ view admin แล้วก็สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า edit.ctp นะครับ คือนี่คือความพิเศษของเค้กนะครับ เป็น trick ของเค้กเลยก็คือเรา edit ก็เหมือนกับการเอาข้อมูล มาแสดงใส่ฟอร์ม add นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลที่ต้องการแก้ไขหรือว่าต้องการเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ copy เลยนะครับมาไว้ที่ edit แต่เขียนเองจะเขียนเองก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเรา copy มาเราอาจจะแก้ไม่หมดทุกจุดอย่างเงี้ย ผมก็ได้รับบทเรียนบางทีก็อาจจะติด error บ้างนะครับ แต่ก็เราก็จำหลักๆว่าเนี่ยสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับ เราจะไปที่ action edit กันแล้วนะครับ ไม่ใช่มาที่ add นะครับ ก็จะแนะนำวิธีที่รวดเร็วแล้วกันนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนกันเลยนะครับ แต่เราจะเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มตัวหนึ่งเป็นประเภท hidden field นะครับ ก็คือ form hidden id นะครับ เพราะว่าเราจะดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็จะแปะ ID ไว้ในฟอร์ม edit ด้วย เพื่อเราจะรู้ว่าเราจะทำการแก้ไข admin คนไหนนะครับ จะได้รู้ว่าเราแก้ไขตัวนี้ไม่งั้นมันจะไปทุกตารางเลย หรือไม่ก็คือถ้าเป็นเคสถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนกับการเพิ่มข้อมูลลงไปใน table นะครับ เพิ่มข้อมูลเป็นอีก record หนึ่งทันที ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ลงไป จะไม่ใช่การ edit เลยนะครับ ต่อให้เราส่งไปที่ edit ก็ตามนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ controller admin แล้วก็สร้าง edit นะครับ แล้วก็สร้าง parameter ตัวหนึ่งรับ id แบบนี้นะครับเราก็ไป index ก่อนนะครับ เนี่ยเราก็สร้างตรงนี้นะครับ ที่ผมเก็บไว้ในบทที่ผ่านมา ก็คือ html link แล้วก็ edit Edit แบบนี้นะครับ แล้วก็ action ไปที่ edit นะครับ แล้วก็ใส่ parameter id ลงไปก็คือ admin id แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ ปั๊บ เราจะเห็น เขาเรียกว่า อยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับ เรียกว่า URL ที่มันจะไป คือเราจะเห็นว่ามันเขียนว่า edit แล้วก็ edit แล้วก็ slash 3นะครับ edit แล้วก็ slash 4เป็น id นะครับ จะถูกส่งไป นะครับ โอเค ทีนี้ส่งไปที่นี่เราก็จะรับตรงนี้นะครับ เราก็เช็คกันเลย ถ้า id ไม่ใช่ค่าว่างนะครับ ก็ให้ทำการ อ้าว นะครับ this admin read นะครับ now id ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ method พวกนี้จะมีอยู่แล้วนะครับ ในแผ่นที่ผ่านมานะครับ this data นะครับ แล้วเราก็เช็คนะครับ อันนี้เรียกว่าเคส การเรียกข้อมูลไปแสดงนะครับ ส่วนเคสนี้คือเคสที่จะทำการ edit แล้วนะครับ ก็คือ this admin if save นะครับ this data this session set flag ข้อมูล แก้ไขแล้ว แบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อแก้ไขเสร็จ ให้เรากลับไปที่ index ทันที แบบนี้นะครับ ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะก็คือ ถ้ามีการส่ง ID มาเนี่ย ให้ดึงข้อมูลไปไว้ที่ ให้ดึงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ใน Data นะครับ ไอตัว Data เนี่ยก็จะ ไปแสดงผลที่ฟอร์ม edit นะครับ มันจะวาง ก็คือข้อมูลใส่ทุก ทุกๆช่องนะครับ อย่างเช่น input ตัวนี้ก็จะใส่ชื่อ username นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ password ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ ตรงส่วนนี้คือเวลาเราโพสต์ข้อมูลมาจาก edit เนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ย action แล้วก็ edit มันก็จะทำการ เซฟนะครับ ข้อมูล ตาม ID คือมันจะรู้เองว่า เป็น ID ไหน เพราะว่าเราระบุตรงนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ พอระบุแล้วข้อมูลก็จะถูกแก้ไขนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะแก้ไขได้จริง หรือเปล่านะครับ ลองตัวแรกนะครับ admin 1แล้วกัน แล้วก็เซฟ เซฟนะครับทำไมไม่ไปเนี่ย ไปที่ edit CTP อีกทีนึงนะครับ Action action add action edit นะครับ อ๋อ อุ้ย ไม่ใช่นะครับ คือ end เนี่ย มันจะเป็นการปิดแท็กฟอร์มนะครับ มันก็จะไม่เห็นตัวข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้ถูกส่ง ID ไปนะครับ แบบที่ผม กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เราก็เอามาไว้ข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็ refresh ใหม่ นะครับ เปลี่ยนเป็น admin 1ทำไมไม่ไปเนี่ย เดี๋ยวนะครับ admin 1 save ปุ๊บ This admin save มันก็ต้องเข้ามาที่เคสนี้นะครับ Hidden form hidden edit ถูกส่งมาแล้ว มันจะผิดพลาดตรงขั้นตอน นี้นะครับ โอเค ผมจะลอง If not empty this data แบบนี้นะครับ ข้อมูลที่โพสต์มา ไม่ใช่ค่าว่างก็จะทำการเซฟนะครับ refresh ทีหนึ่ง edit นะครับ edit อ้าว id มี id ทำไมส่งไปไม่ได้อะ มาทีละขั้นตอนนะครับ ปราบมาแล้ว โอ้โห ข้อมูลยังไม่ถูกแก้ไขนะครับ แบบนี้ดีกว่า admin 1 save ปุ๊บ โอเคมาแล้วนะครับ ก็คือเงื่อนไขผมผิดไปนิดนึงนะครับ ก็คือ ผมจะเช็คข้อมูลการโพสต์เป็นหลัก ก็คือโพสต์จากข้อมูลหน้านี้นะครับ ถ้าโพสต์มาปุ๊บ ถ้าข้อมูลมันไม่มีค่าว่าง ก็จะเข้าสู่การ edit ก็คือการเซฟข้อมูล ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วถ้าเกิดข้อมูลนะที่ถูกโพสต์มาเป็นค่าว่างนะครับ เราก็จะดึงข้อมูลไปใส่ใน list data ให้มันมาแสดงตรงนี้นะครับ ด้วย ID ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น ID 1ละก็เปลี่ยนเป็น username 1แล้ว ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น 11 โอเค แก้ไขได้แล้วนะครับ ผมแก้ไขกลับเป็น admin เฉยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขข้อมูลนะครับ ของ Cake PHP นะครับ ก็ขอจบเป็นเท่านี้